เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ 10 โมงแล้วเหรอ โห เพื่อนเขาไปเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย แล้วเสื้อฉันใส่ชุดนักเรียน แม่ฉันใส่ให้เหรอเนี่ย แม่ฉันก็เตรียมกับข้าวให้ด้วย โอ้โห นี่ฉันตื่นสายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องแปรงฟันละ รีบไปโรงเรียนเลยดีกว่า เฮ้ย ทำไมฉันมาสายขนาดนี้เนี่ย จุยเพื่อนเขาเข้าเรียนอยู่แล้วขาดเราคนเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ครูกำลังรอเราอยู่แน่เลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ๊ยไม่กล้าเข้าไปอ่ะ นับหนึ่ง นับสองโมเดล มาเรียนไหมคะครูนับหนึ่งแล้วเหรอ มาเรียนค่ะ มาเรียน อ่ะ นั่งลงได้ค่ะ ทำไมวันนี้มาสายคะ หนูทำงานดึกค่ะ เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ จริงๆนะคะ หนูทำงานดึกจริงๆ จริงเหรอจ๊ะ จริงค่ะ ไปเก็บกระเป๋าค่ะ <laughs> เปิดบทที่ 23 ค่ะ ถ้าใครไม่มีหนังสือนะคะ ก็อ่านตามครูนะคะ ค่ะคุณครู ไม่มีหนังสือกันทั้งห้องเลยเหรอเนี่ย อ๋อ วันนี้เป็นซัมเมอร์นะ อ่านตามครูนะคะ ค่ะคุณครู ครับคุณครู อ่ะ อีกา อีกา เสียงผู้ชายไปไหน ผมหิวน้ำ อ๋อจ้ะจ้ะพักก่อน อ่านในใจนะจ๊ะ ค่ะรับรับรับ เอาหัวหน้าห้อง ทำไมหัวหน้าห้องมาสายก็ไม่รู้ อีกา อีกา ไป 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 คูนา คูนา หาปูในรู หาปูในรู ประโยคถามใครไปปูนา เอ๊ะ ใครไปคูนานะจ๊ะ อ่ะ เลขที่ 12จ้ะ มาไหมจ๊ะ มาครับ ทำไมหันหัวแบบนั้นน่ะ ผมไม่รู้ครับ ง่ายขนาดนี้ไม่รู้หรอจ๊ะ อ่ะ มายืนที่หน้าห้องเลยจ้ะ มาจ้ะ อ่านให้ครูฟังจ้ะ โอเคครับ อ่านจ้ะ อีกาไปคูนา หาปูในรู ประโยคถามใครไปคูนาครับ อ่ะ ใครไปคูนา อีกาครับ เก่งมากจ้ะ ไปนั่งได้จ้ะ แค่นี้ก็จบจ้ะ ทีหลังฟังครูด้วยนะจ๊ะ ครับคุณครู จ้า เอ๊ะ เสียงใครเนี่ย เหม็นๆด้วย โอ๊ย ครูไปดีกว่า ไป ครูไม่สอนแล้วนะ คุณครู กลิ่นปลาหมึกย่างเน่าเสียดิ โอ้โห เหม็นมาก กลับบ้านดีกว่าเรา ถึงจะโดนด่า แต่ดีกว่าชีวิตเหม็นๆ เพื่อนๆ อะไรเหรอ เหม็นมากเลยอะ ใครตดอะ ฉันไม่ได้ตดอะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ เอ้ย ชัวร์เลย โอ๊ย เข้าห้องน้ำดีกว่า ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว มันจะออกแล้วเนี่ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย พวกเธอ หนี เสียงดังมากที่นี่ หนีสิครับ จะรออะไร จากข้างบน เอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เห็นตัวแดงๆไหมทุกคน ฉันเอง เออ ฉันขอโทษนะ เออ ฉันกลับบ้านดีกว่า ฉันโดดเรียนดีกว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ไปอึที่บ้านดีกว่า โอ๊ย เพื่อนที่โรงเรียนก็ขยันล้อฉันกันเลยนะเนี่ย ปั๊บเข้าให้ เอา ทำไมวันนี้มาหาพี่เร็วฮะ เออ หนู หนู อะไร หนูตด ฮะ อะไรเนี่ย บอกแล้วไงว่าอย่ากินเยอะ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ